นี่คือเครื่องฟอกอากาศสำหรับสัตว์เลี้ยงยี่ห้อ Fur Fresh เพราะ Fur Fresh กรองขนได้ดีกว่ากำจัดกลิ่นได้ดีกว่า แต่เล็กกว่าเครื่องฟอกทั่วไปถึง 10 เท่า จากบททดสอบจะเห็นได้ว่า Fur Fresh กำจัดกลิ่นและฝุ่นได้จริง เพราะสัตว์เลี้ยงของคุณมีขนเยอะก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ แถมยังมีกลิ่นแรงอีกด้วย Fur Fresh มีน้ำหนักเบา ใช้ได้กับทุกที่ในบ้าน สามารถพกพาไปด้วยได้ทุกที่ แกะกล่องออกมานะครับ จะมีตัวเครื่องและสายชาร์จ USB โดยเริ่มต้นใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เสียบสายชาร์จ และกดเปิดเครื่องจากด้านบน กดอีกครั้งเพื่อปิดไฟ และกดอีกครั้งเพื่อปิดเครื่อง การเปลี่ยนตัวกรองก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ดึงด้านล่างออกนำตัวกรองตัวเก่าออก และนำตัวกรองตัวใหม่ใส่เข้าไปแทนที่ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เครื่องกรองอากาศสำหรับสัตว์เลี้ยงยี่ห้อ Fur Fresh ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นลดเหลือเพียง 499 บาท และ 599 บาท ฟรีทันที กล่องชิ้นที่ 2 สั่งวันนี้ได้รับสินค้าภายใน 2 วัน จัดส่งฟรี เก็บปลายทางทั่วประเทศ 7Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ